ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกัน ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะกับรายการสบายสบายกับโฟนนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญค่ะในช่วงโลกสีเขียวนะคะคุณผู้ฟังคะใกล้จะถึงเรื่องราวของวันปีใหม่แล้วนะคะเราก็จะมีเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันหลายๆครั้งเรานำธรรมะกับสิ่งแวดล้อมมาคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเวียนเทียนด้วยต้นไม้แล้วก็การปลูกต้นไม้เพื่อสร้างชีวิตที่ดีจรรโลงใจนะคะถ้าเราเข้าวัดเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีความร่มรื่นเกิดขึ้นในจิตใจของเราปลูกต้นไม้ในใจของเราในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับธรรมะและก็สิ่งแวดล้อมมาฝากกันถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่สร้างความสมดุลธรรมะกับสิ่งแวดล้อมเพื่อความสุขในการดำเนินชีวิตซึ่งเราได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาเจ้าอาวาสวัดพุทธอุทยานดอยอินทรีจังหวัดเชียงรายพระอาจารย์วิบูลย์ธรรมเตโชท่านอยู่กับเราค่ะกราบนมัสการค่ะ
มีความสุขความเจริญแด่ญาติโยมทุกท่านจ้า
ค่ะ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องต่างๆหลายๆคนก็บอกปีใหม่ทีก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ทีแล้วพอใช้ไปสักพักหนึ่งมันก็เริ่มเป็นชีวิตเก่าๆอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวก็ไปเริ่มต้นปีใหม่อีกทีนึงค่อยเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่ค่อยสมดุลค่ะมันเดี๋ยวมันก็ขาดๆเกินๆนะคะ
จ้า จ้า ขาดเกินเกิน
ค่ะการการนำธรรมะเข้ามาใช้เพื่อสร้างความสมดุลในชีวิตเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ชีวิตได้ดีเพราะฉะนั้นก็เลยคงจะต้อง เอ่อขอพระอาจารย์ช่วยแนะนำนะคะว่าการที่เราจะเตรียมความพร้อมเพื่อสร้างความสมดุลไม่ว่าจะเป็นธรรมะกับชีวิตธรรมะกับสิ่งแวดล้อมเราจะเดินไปควบคู่กันยังไงเพื่อให้เรามีความสุขค่ะ
จาก สรรพสิ่งนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่าอิงอาศัยกันทุกสิ่งอาศัยกันเป็นเหตุเป็นปัจจัยต่อเนื่องกันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลย ธรรมะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ก็คือธรรมชาติ ที่มีอยู่ในสรรพสิ่งและก็เป็น แนวทางที่จะพัฒนาชีวิตให้เข้าถึงความสุขที่สมบูรณ์ นั้นสรุปว่าธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ต่อการดำรงชีวิตอย่างยิ่งเพราะว่าสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ก็คือธรรมที่จะพัฒนาชีวิตที่จะปรับสมดุลชีวิต ทั้งภายในภายนอกทั้งกายทั้งใจ ทั้งสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมสุขภาพคุณภาพชีวิต ต้องอาศัยธรรมะเป็นตัวเชื่อมโยงเป็นตัวปรับ ปรับให้มันสมดุล เริ่มต้นก็ปรับสมดุล กายกับใจของเราให้มีความสมดุลหรืออีกด้านหนึ่งก็คือ เศรษฐกิจและจิตใจเนี่ยต้องไปคู่กันก็คือให้ เราดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง จิตใจตั้งมั่นอยู่ในคุณธรรมคุณงามความดีด้วยหรือ ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงได้วางแนวทางไว้ให้ ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือการปรับสมดุลชีวิตด้วยหลักธรรมะนั่นเอง รากฐานก้าวแรกก็คือเราจะต้องปรับสมดุลด้วยธรรมะก็คือคุณธรรมบวกความรู้ เรามีความรู้มีมากมายรอบคอบรอบรู้ในด้านต่างๆแล้ว เราจะต้องมีคุณธรรมกำกับในชีวิตด้วย ศีลธรรมกำกับในชีวิตด้วย ไม่อย่างนั้นแล้วชีวิตมันจะสุดโต่ง เราพัฒนาแต่ด้านภายนอก ด้านเศรษฐกิจแต่จิตใจตามไม่ทัน จิตใจก็มีความโลภเบียดเบียนความโกรธเบียดเบียนความหลงเบียดเบียนความทุกข์ก็ตามมาเพราะฉะนั้น เราจะต้องปรับสมดุลเอาธรรมะเนี่ย ปรับสมดุลในชีวิตของเราให้อยู่อย่างพอเพียงก่อนมีความรู้บวกคุณธรรมมีพอกินมีพอใช้มีพออยู่มีพอร่มเย็น แล้วก็ปรับสมดุลทางภายนอก เราก็ต้องปรับแบบบูรณาการที่ในหลวงท่านว่าให้ปรับแบบบูรณาการก็คือ สรรพสิ่งอิงอาศัยกันจะทำยกเว้นยกยกตัวอย่าง แม้กระทั่งการทำเรื่องอาชีพสิ่งใดก็ตามเนี่ย เราทุกอาชีพทุกสาขาก็อาศัยโลกใบนี้อยู่ ต้องอาศัยโลกเมื่อโลกวิกฤต คนตัดไม้ทำลายป่าทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายความสมดุลของโลกก็เกิดภาวะโลกร้อน ทุกคนที่อยู่ในโลกใบนี้ก็จะ เดือดร้อนด้วยกันหมดเลยเวลาแห้งแล้งกันดารเกิดภัยพิบัติก็เดือดร้อนด้วยกันหมดเลยเพราะฉะนั้น เราทุกคนก็ต้องช่วยกันปรับสมดุลเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วยช่วยกันฟื้นดินฟื้นน้ำฟื้นป่า ฟื้นสิ่งแวดล้อมให้กลับคืนมาให้โลกร่มเย็น เมื่อโลกร่มเย็นเราอาศัยโลกก็จะมีความสุขดังนั้น ธรรมะกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องไปคู่กันหรือเศรษฐกิจและจิตใจเนี่ยต้องไปคู่กัน
ค่ะ แล้วก็อย่างเวลาที่เรามักจะคุยอะนะคะ ในสมัยเดิมๆเนี่ยเราจะมีชีวิตที่อยู่กันในลักษณะของครอบครัว แล้วก็ความใกล้ชิดระหว่างบ้านวัดโรงเรียนที่เรานำเรื่องราวของบวรกลับมาพยายามตีกลับมาใช้ในยุคปัจจุบัน ซึ่งมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะคะ คราวนี้
จ้ะ
ก็ด้วยความที่โลกมันเปลี่ยน บางทีมันก็อาจจะไม่บวรเหมือนกับยุคสมัยก่อนนะคะ เรา เราจะทำยังไงให้บวรกลับมาในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อะคะ
จ้ะ ต้องเริ่มที่บวรเริ่มที่บ้าน เมื่อก่อนเนี่ยเอาวัดเป็นศูนย์กลางเพราะประเพณีวันพระคนเข้าวัด เมื่อคนเข้าวัดก็เอาวัดเป็นศูนย์รวมวัดก็เป็นที่กล่อมเกลาจิตใจคนก็ไปให้ทานไปรักษาศีลไปเจริญภาวนาไปขัดเกลา จิตใจให้มีความพอเพียงไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีเมตตากรุณาซื่อสัตย์กตัญญูรู้หน้าที่ คราวนี้เมื่อคนห่างวัดแล้ว วันพระก็ไม่ตรงกับวันหยุดคนก็ห่างวัดเขาเรียกว่ากายห่างวัดใจก็พลอยห่าง ห่างธรรมะไปด้วย เราก็ต้องเอาเอากลับมาเริ่มที่บ้านเพราะว่าทุกคนยังต้องมีบ้านทุกคนยังต้องอาศัยบ้าน จะต้องสร้างหลักบวรเริ่มที่บ้าน พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องเป็นครูคนแรกของลูก อบรมอบรมศีลธรรมคุณธรรมควบคู่กับการส่ง ส่งเสียให้ลูกหลานเล่าเรียนศึกษาวิชาการต่างๆบ้านเนี่ยจะต้องเป็นหลักกลับมาเป็นหลักในสังคม แล้วก็บ้านก็จะต้องทำให้บ้านร่มเย็นเขาเรียกว่าถ้าบ้านไม่ร่มเย็นเนี่ยลูกหลานก็ไม่อยากอยู่ถ้าบ้านมันร้อนเพราะนั้นแต่ละบ้านก็ควรกันปลูกต้นไม้สร้างสิ่งแวดล้อมให้บ้านร่มเย็น ในหลักของเศรษฐกิจพอเพียง บันไดขั้นที่สี่ก็คือพอร่มเย็นเป็นสุขเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกต้นไม้รอบบ้านสร้างสิ่งแวดล้อมรอบบ้าน ปลูกผักทุกชนิดปลูกของกินปลูกของใช้ปลูกไม้ซ่อมบ้านสร้างบ้านให้โลกร่มเย็นบ้าน บ้านจะต้องเป็นหลักทั้งเรื่องธรรมะฟื้นธรรมะฟื้นฟื้นศีลธรรมกลับมา อย่างที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่าศีลธรรมไม่กลับมา โลกาวินาศแน่เลยอย่างที่เราเห็นตอนนี้โลกกำลังลุกเป็นไฟทะเลาะเบาะแว้งเข่นฆ่าทำลายล้าง เพราะทุกคนห่างธรรมะ บ้านจะต้องรณรงค์พ่อแม่ผู้ปกครองรณรงค์อบรมศีลธรรมให้ลูกหลานเหลนแล้วก็ ทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ต้องทำบ้านให้น่าอยู่ทำบ้านให้ร่มเย็นปลูกต้นไม้กันลมปลูกต้นไม้ให้ให้บ้านร่มเย็นน่าอยู่ครอบครัวก็ จะสำคัญบ้านก็จะสำคัญในเรื่องการดำเนินชีวิตที่จะต้องน้อมนำเอาธรรมะ กับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ไปช่วยกันฟื้นตั้งแต่บ้านเลยแล้วก็วัดแล้วก็โรงเรียนก็จึงจะตามมาโดยต้องอาศัยบ้านนั่นแหละเป็นตัวนำเพราะทุกคนต้องอยู่บ้านนั่นเองจ้ะ
อ๋อค่ะ แล้วก็ในการทำงานในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ ชาวบ้านถ้าในต่างจังหวัดเนี่ยเวลามีงานอะไรยังยังคงมีวัฒนธรรมคล้ายๆกับของเดิมอยู่ก็ยังมาช่วยกันในการที่จะร่วมทำบุญนะคะในในลักษณะแบบนี้แต่พอในเมืองอะอาจจะมีความแตกต่างกันก็คงต้องเรียนถามพระคุณเจ้าค่ะว่าในฐานะที่ท่านอยู่ในแวดวงของศาสนาแล้วก็มีโอกาสได้เจอกับชาวบ้านทุกวันนี้ ชาวบ้านมีส่วนในการที่จะสร้างความสมดุลในเรื่องของบวรก็ดีหรือว่านำธรรมะมาใช้กับการปรับตัวของชีวิตของตัวเองก็ดีหรือว่านำธรรมะมาช่วยสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นพื้นที่อาศัยของบ้านเกิดของเขาเองหรือไม่อย่างไรคะ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านก็จะทิ้งบ้านทิ้งเรือน ออกห่างธรรมชาติป่าที่เคยมีก็เผาป่าตัดไม้ทำลายป่าทำลายสิ่งแวดล้อม ไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมเท่าที่ควร แต่ว่าไปในปัจจุบันเนี้ย ภาวะโลกร้อนแล้วก็ภัยพิบัติทางธรรมชาติรุนแรงหน้าแล้งก็แห้งแล้งอากาศก็ร้อนแทบอยู่ไม่ได้ ภัยเวลาฝนตกก็ตกจนดินโคลนถล่มน้ำท่วมแล้วก็หน้าหน้าแล้งก็เผาจน หายใจไม่แทบไม่ออกกันแล้ว นั้นนี้พอมันเกิดวิกฤตอย่างนี้ชาวบ้านก็เริ่มกลับมาตื่นตัวกับปีนี้ก็กลับมาตื่นตัวให้ความสำคัญอย่างจังหวัดเชียงรายตอนนี้ ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควรก็ปล่อยให้เผากันทั่วบ้านทั่วเมืองแทบจะหายใจแทบจะเผาอากาศให้ทุกคนหายใจไม่ออกตายกันทั้งเมืองขนาดนั้นเลย ตอนนี้พอมันเกิดวิกฤตอย่างนั้นแล้วเนี่ยปีนี้ชาวบ้านทุกภาคส่วนเลยอย่างในตำบลที่อาตมาอยู่ก็ตื่นตัวละ ตื่นตัวลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาจะรักษาสิ่งแวดล้อมกันเองโดยจากการจัดวิ่งเทรลรณรงค์ป้องกันไฟป่ากันเองพึ่งตัวเองแล้วก็อาศัยประสานราชการ วัดโรงเรียนบ้านบวรช่วยด้วยอีกแรงหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยในปัจจุบันนี้ก็ถือว่า ชาวบ้านเนี่ยได้เริ่มตื่นตัวและตื่นตัวที่จะเอาธรรมะ ไปกับพัฒนาสิ่งแวดล้อมของตนเองให้บ้านเรือนของตนเองป่าของตนเองให้กลับมาร่มเย็นเป็นสุขเพราะนั้นตอนนี้ แล้วก็ราชการเอง ทุกภาคส่วนเองตอนนี้ปีนี้ก็ถือว่ากลับมารณรงค์แล้วโดยเฉพาะทั่วโลกก็ รณรงค์ให้พัฒนาสิ่งใดก็ให้พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้ควบคู่ไป เศรษฐกิจและจิตใจต้องไปคู่กันมันจึงจะสมดุลถ้าเน้นแต่เศรษฐกิจแล้ว จิตใจตามไม่ทันแล้วทำลายป่าทำลายสิ่งแวดล้อมเอาเอาเงินนำเนี่ยในอนาคตโลกก็จะเกิดวิกฤตนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทั้งโลกตอนนี้ แล้วก็ชาวบ้านภาคประชาชนราชการก็ตื่นตัวมากตื่นตัวที่จะเอาธรรมะ แล้วก็ร่วมกันอย่างยกตัวอย่างบางบางกระทรวงก็ตื่นและกระทรวงมหาดไทยนี่ก็จะฟื้น ฟื้นวิชา ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองเรียกว่าฟื้นวิชาศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมกลับมาสู่ระบบการศึกษาแล้วเนี่ยดูดูง่ายๆจาก ระบบการศึกษาทางกระทรวงมหาดไทยก็เริ่มที่โรงเรียนท้องถิ่นเริ่มเห็นความสำคัญแล้วว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาวินาศแน่ต้องช่วยกันฟื้นศีลธรรมแล้วก็ขณะเดียวกัน ป่าที่เคยมีถ้าปล่อยให้เผาปล่อยให้ทำลายบ้านถ้าเราไม่ปลูกต้นไม้กันภาวะเอลนีโญปีหน้ามันจะร้อนมากเลยถ้าเราไม่เร่งนะไม่รณรงค์ปลูกต้นไม้ไม่รณรงค์ หยุดทำลายป่าทำลายสิ่งแวดล้อมจะเดือดร้อนกันหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ ตอนนี้ชาวบ้านทุกภาคส่วนเนี่ยก็กลับมาให้ความสำคัญต่อการ พัฒนาสิ่งแวดล้อมร่วมกันแล้ว
อืมค่ะ ในช่วงของเราจริงๆแล้วโลกสีเขียวเนี่ยเราจะเน้นเรื่องของสิ่งแวดล้อมดังนั้นถ้าให้ตรงกับช่วงเราก็สามารถที่จะแนะนำแนวทางในการที่จะใช้ชีวิตในการสร้างความสมดุลระหว่างธรรมะกับสิ่งแวดล้อมพระอาจารย์สามารถแนะนำให้เราสักให้เห็นเป็นภาพสักหน่อยดีไหมคะสักสัก สี่ห้า อย่างดีไหมคะ
ได้จ้ะได้จ้ะ ก็คือ ในเรื่องนี้เรื่องเป็นเป็นเรื่องของเราที่โลกในในช่วงของการเรื่องของคุยกันเรื่องสิ่งแวดล้อม ในรายการสบายสบายช่วงโลกสีเขียวเนี่ยเราเน้นสิ่งแวดล้อมซึ่งสำคัญมาก กับสิ่ง เราทุกคนต้องอาศัยสิ่งแวดล้อม ถ้าสิ่งแวดล้อมดีชีวิตก็จะมีความสุขดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าปฏิรูปเทสวาสะ ก็คือการอยู่ในประเทศอันสมควรมงคลเป็นเหตุให้ถึงความเจริญเลย ถ้าเราอยู่ในประเทศที่มีดินดีอุดมสมบูรณ์มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ เราก็จะมีความสุขเขาเรียกว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองซึ่งเมืองไทยของเราเนี่ยถือว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ดั้งเดิมรักบ้านเมืองของเราเนี่ยร่มเย็นเป็นสุขอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารต้นน้ำลำธารอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นการที่เราจะ รักษาสมดุลสร้างสมดุลของเมืองไทยของเราที่บางส่วนที่โดนทำลายไปหรือที่ดีอยู่แล้วให้กลับมาดียิ่งขึ้นเดิมเนี่ยต้องประกอบด้วยธรรมะ ก็คือธรรมะที่จะ รักษาสมดุลให้กับ ชีวิตของเราเนี่ยก็ขอน้อมนำน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของในหลวงรเก้าของเรานี่เอง ซึ่งพระองค์ได้ วางแนวทางที่ชัดเจนมากให้กับพวกเราและ ข้อแรกข้อแรกอันดับแรกข้อที่หนึ่งเนี่ย ความสมดุลเนี่ยจะให้สมดุลได้เราต้องไม่สุดโต่งต้องไม่สุดโต่งต้องเดินทางสายกลาง เดี๋ยวนี้ชีวิตของเรากำลังเดินทางสุดโต่งก็คือเน้นเศรษฐกิจเน้นเอาเงินนำเขาเรียกว่าเศรษฐกิจตาโต เป็นเศรษฐกิจตาโตหมดเลยเอาเงินนำทำลายทุกสิ่งป่าที่เคยมีก็ทำลายป่าที่เคยมีก็เผาซะ ทำลายดินที่ดินที่ดีก็เอาสารเคมีพ่นลงซะ ทำลายน้ำที่เคยกินได้ก็กินไม่ได้อากาศที่เคยหายใจสะดวกก็เผาอากาศซะเอาทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองเป็นพิษหมดเลย นั้นเราต้องกลับมาสร้างสมดุลด้วยทางสายกลางก็คือ เศรษฐกิจและจิตใจไปด้วยกันหรือในหลวงท่านทรงกล่าวเอาไว้ว่ารากฐานก็คือต้องวางรากฐานก่อนว่า ต้องมีความรู้บวกคุณธรรม คือต้องจิตใจกับร่างกายความสมดุลทั้งภายนอกและภายในต้องสมดุลเดินทางสายกลางก็คือให้อยู่อย่างพอเพียงข้อที่หนึ่ง ว่าความรู้บวกคุณธรรม ข้อที่สองก็ต้องสร้างให้พอกิน มีหลักธรรมเอาพอให้พอกินปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เพื่อคนในครอบครัวและก็คนที่เรารัก ก็จะได้ไม่ ป่วยสุขภาพจะได้แข็งแรง ข้อที่สามก็คือพอใช้ ปลูกทุกอย่างที่เราได้ใช้สอยพวกสมุนไพรไม้ใช้สอยอะไร ไว้ใกล้บ้านรอบบ้านก็คือให้ ความสร้างความสมดุลในเรื่องคลังอาหารคลังของใช้คลังของยาให้พอใช้ ขั้นที่สามก็คือให้พออยู่ให้มีที่อยู่อาศัยให้ร่มเย็นเป็นสุขปลูกไม้ซ่อมบ้านสร้างบ้านกันลมพายุกันลม กันพายุลูกเห็บ ทำให้กันแดดกันฝนทำให้เพิ่มออกซิเจนให้กับบ้าน ขั้นที่สี่ก็พอร่มเย็นข้อที่ห้าก็คือพอร่มเย็น ให้ เมื่อเรา ทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบบูรณาการรักษาดินรักษาน้ำรักษาป่ารักษา ให้ชีวิตของเรามีความรู้บวกคุณธรรมพอกินพอใช้พออยู่แล้วเราก็จะได้ชีวิตของทุกคนก็จะพอร่มเย็นเป็นสุขไม่ว่าวิกฤตในโลกนี้จะผ่านมาอย่างไร ภัยพิบัติทางธรรมชาติโรคระบาด สงครามแห่งความการแข่งแย่งชิงดีทะเลาะเบาะแว้งภัยต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิต ถ้าเรามีรากฐานเหมือนบ้านมีเสาเข็มเสาเข็มมั่นคงก็คือมีความรู้บวกคุณธรรมเป็นดุจเสาเข็มที่มั่นคงแข็งแกร่ง ลมพายุ แผ่นดินไหวอะไรหรือภัยพิบัติทางอะไรเกิดมา ครอบครัวของเราชีวิตของเราก็จะร่มเย็นแล้วก็มีพอกิน พอใช้พออยู่พอร่มเย็นรวมเป็นห้าข้อนี่แหละถ้าเรา ใช้ธรรมะห้าข้อในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ของในหลวงรเก้า มาปรับสมดุลสร้างสิ่งแวดล้อมสร้าง พอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็นเนี่ยข้อห้าข้อเนี่ยชีวิตของเราจะมั่นคงไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกิดภัยอะไรขึ้นมาเราทุกคนก็จะอยู่ได้คนไทยก็จะอยู่ได้
อืม ค่ะ แล้วก็ในท้ายนี้นะคะ อยาก ให้พระอาจารย์อวยพรหรือให้คำแนะนำค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลในการใช้ชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างมีสติค่ะ เชิญเลยค่ะ
ถ้า ในเนื่องในวาระวิถี ส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กำลังจะผ่านไปนี้ ในช่วงชีวิตของคนเราคนหนึ่งเนี่ย อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านมาผ่านมาแล้วเนี่ยเราไม่สามารถกลับคืนนำกลับคืนแก้ไขใหม่ได้ แต่จงให้เอาอดีตมาทบทวนทบทวนว่าในอดีตที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง ด้วยกายด้วยวาจาใจต่อตนเองต่อครอบครัวต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ต่อสามีภรรยาต่อญาติมิตร ต่อสังคมต่อประเทศชาติ เมื่อเราทบทวนตัวเองว่าเราทำสิ่งใดผิดพลาดไปเราก็ต้องตั้งสติ ตั้งสติว่าต่อไปนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย เราจะแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้ตัวเราเป็นทุกข์ครอบครัวเป็นทุกข์สังคมเป็นทุกข์เดือดร้อน เราก็จะแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเรานั้นเสีย แล้วก็อดีตก็ผ่านไปไม่ควรอาลัยถึง เริ่มต้น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีใหม่ที่จะมาถึงเนี่ย เราก็ขอให้ มีสติ ดำรงชีวิตด้วยสติมีสติอย่าประมาท เพราะว่าความประมาทเนี่ยจะนำมาซึ่งความทุกข์ความเดือดร้อนให้กับชีวิตของเราในทุกๆเรื่องเลย อ่าบางคนก็ประมาทไป ดื่มสุรายาเสพติดขับรถเร็วรถชนเกิดอุบัติเหตุตายได้ฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะทำอะไรต้องประกอบด้วยสติเตือนตัวเองอยู่เสมอว่ามีสติอย่าประมาทความประมาทเป็นทางแห่งความเสื่อมพินาศนำมาซึ่งเสื่อมเสียซึ่งทรัพย์สินชีวิตได้ในในที่สุด ชีวิตของเราเป็นของไม่แน่นอน ไม่เที่ยงเพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย คิดดีคิดสิ่งที่เป็นกุศล พูดดีแล้วก็ทำดีเมื่อเราคิดดีพูดดีชีวิตของเราก็จะมีความสุขนั้น ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็ขอ อำนวยอวยพรขออ้างอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยด้วยอานุภาพคุณของพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพคุณของพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพคุณของพระสงฆ์ทั้งปวงขอให้ บุญกุศลคุณงามความดีของทุกๆคนที่ได้บำเพ็ญมาก็ขอให้ ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกทางธรรมปรับสมดุลเอาธรรมะมาปรับสมดุลสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับโลกให้โลกร่มเย็นเป็นสุขด้วยกันทุกคนเทอญ
สา
ขอเจริญพร
ธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ พระอาจารย์วิบูลย์ ธรรมเตโช ที่ปรึกษาเจ้าอาวาส วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ จังหวัดเชียงรายค่ะ ที่มาแนะนำเรื่องดีๆนะคะ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่สร้างความสมดุล ธรรมะกับสิ่งแวดล้อมเพื่อสุขในการดำเนินชีวิต และเราหวังว่าทุกๆท่านจะมีความสุขในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์วิบูลย์นะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และช่วงเวลาของเราในวันนี้ก็ต้องพักกันก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปฟังกันต่อในชั่วโมงหน้านะคะ ต้องฟังข่าวต้นชั่วโมงก่อน วันนี้ต้องกราบนมัสการลาพระคุณเจ้าค่ะ กราบค่ะ
ความสุขความเจริญจ้าสาธุสาธุ
ค่ะ